ผ่าตัดต้อกระจก ต้อเนื้อ รอคิวไม่นาน คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการโรงพยาบาลเสนา ผ่าตัดต้อกระจก ใช้เครื่องสลายความถี่สูง ทำให้แผลเล็กและฟื้นตัวเร็ว
สวัสดีครับผมนายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา ในลักษณะของ smc หรือที่เราเรียกภาษาไทยกันว่าคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการนะครับ ก็เป็นจัดว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการให้บริการของโรงพยาบาลเสนาของเรา เป็นรูปแบบของการให้บริการ เวลา มาใช้บริการก็คือจะมาใช้เวลาใช้บริการในช่วงนอกเวลาราชการ มันเกิดจากที่มาที่ไปตรง ผู้ป่วยเนี่ยหรือผู้มารับบริการในเวลาราชการเนี่ยที่มีปริมาณที่มาก ทำให้เกิดความแออัดยิ่งสถานการณ์โควิดหรือว่ามีโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ย มันทำให้เกิดความแออัดในส่วนนี้เยอะ เป็นไปได้หากว่าเรามีการให้บริการในรูปแบบใหม่คือ เปลี่ยนคนจากในเวลาราชการเนี่ยไปเป็นนอกเวลาราชการ ส่วนนี้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่มีความจำเป็นที่ต้องได้รับการผ่าตัด นะครับรักษาด้วยการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นผ่าตัด ต้อกระจกผ่าตัดตาต่างๆหรือว่าผ่าตัดกระดูกหลังผ่าตัดเข่าหรือผ่าตัดไส้เลื่อนริดสีดวงหรือว่าบริการต่างๆมากมาย ในส่วนนี้เองโรงพยาบาลเสนาเนี่ยเห็นความสำคัญ และคิดว่า ถ้ากลุ่มคนหนึ่งที่สามารถที่จะ มารับการรักษาในช่วงของนอกเวลาราชการได้เนี่ยก็จะทำให้ในเวลาราชการเนี่ยน้อยลง ผู้ป่วยหรือผู้รับบริการเนี่ยก็จะน้อยลงลดความแออัดได้ หนำซ้ำไม่พอคิวของการผ่าตัดของคนที่อยู่ในเวลาก็จะสั้นลงด้วยเช่นกัน สำหรับข้อดีนะครับของการผ่าตัด ในคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการเนี่ยหนึ่ง คือเรารู้เวลาที่แน่นอน นะครับรู้บุคคลเลยด้วยว่าใครที่จะมาเข้าดูแลรักษาเรา สอง ราคา เนื่องจากว่าถ้าหากว่าจะต้องมาไปรับการบริการ ที่นอกภาครัฐนอกหน่วยบริการของภาครัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มแล้วก็ ในราคาที่ค่อนข้างสูง ในส่วนนี้ ของภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆได้ตามปกติเลยแต่ว่าจะมีส่วนต่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในในการที่จะเป็นส่วนต่างเพิ่มซึ่งในส่วนนี้ก็ทำให้ราคาเนี่ยถูกลง แล้วก็ย่อมเยาแล้วก็เข้าถึงได้มากกว่า ในส่วนของข้อที่สามก็คือ เป็นส่วนที่สำคัญเลยคือนอกจากที่คุณ จะต้องจ่ายในส่วนต่างเพิ่มคือคุณเป็นผู้ให้แล้วนะครับใน ภาครัฐเนี่ยได้บุญกุศลในส่วนของ ทำให้ผู้ป่วยที่เขาอยู่ในเวลาราชการเนี่ยเขาได้คิวที่สั้นลงเพราะว่าคุณมาผ่านอกเวลาราชการแล้ว ในส่วนนี้เองเนี่ยทำให้เหมือนกับว่าเราเสมือนเป็นผู้ให้ และเราก็เป็นผู้รับด้วยเช่นกัน ในส่วนนี้คือเป็นส่วนของข้อดีของคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการครับ ก็อยากจะขอเชิญชวน ผู้รับบริการนะครับโดยเฉพาะผู้รับบริการแต่ละท่านที่มีกำลังเพียงพอในการที่จะขอรับบริการ รักษา ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดตาต้อกระจกต้อเนื้อหรือว่าผ่าตัดหลังหรือว่าเข่า ในส่วนนี้สามารถขอคำปรึกษาได้จากที่คลินิกว่าโรงพยาบาลเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีการให้บริการ ผ่าตัดอะไรบ้างหรือว่าให้บริการในคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการอะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สามารถปรึกษาได้ที่คลินิกหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆของในโรงพยาบาลได้เลยครับ
ผ่าตัดต้อกระจกใช้เครื่องมือกล้องผ่าตัดและเลนส์แก้วตาเทียมมาตรฐาน มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ไม่แพง แต่มีคุณภาพที่ดี คุ้มค่ากับการมองเห็น โรงพยาบาลเสนามีจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วิสัญญีแพทย์ พร้อมทีมให้บริการเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ดวงตาที่สดใสคือความสุขของทุกคน
อาการที่ควรจะมาตรวจที่เราสงสัยต้อกระจกกันนะคะ ก็คือว่าจะมีอาการตามัว มองภาพไม่ชัดเนาะแล้วก็ใส่แว่นแล้วไม่ดีขึ้นแว่นเดิมรู้สึกว่าของเดิมเคยชัดแต่ว่าตอนนี้ไม่ชัดแล้วเนาะก็อาจจะต้องเข้ามาตรวจเพิ่มเติมค่ะ เพื่อได้รับการยืนยันวินิจฉัยว่าเป็นต้อกระจกเนาะว่าไม่มีโรคตาอย่างอื่นซ่อนอยู่หรือว่าแทรกซ้อนอยู่ภายหลังอื่นๆเนาะแล้วก็ต้อเนื้อค่ะ ก็จะผ่าตัดก็ต่อเมื่อ มีกับบดบังการมองเห็นเข้าจนบางกลางตาดำแล้วก็กรอกตาได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สุดเป็นความสวยงามหยอดยาแล้วไม่ดีขึ้นเนาะค่ะก็อาจจะต้องมาตรวจเพิ่มเติมว่าเข้าข้อบ่งชี้เพื่อเข้ารับการผ่าตัดลอกต้อเนื้อแล้วหรือยังนะคะค่ะแล้วก็ พวกเราสามคนนะคะก็ยินดีให้บริการเพื่อดวงตาที่สดใสของทุกคนค่ะ
คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ เมื่อท่านมาใช้บริการเท่ากับท่านได้ทำบุญ ท่านจะเป็นทั้งผู้รับบริการและผู้ให้ เนื่องจากรายได้จากค่าบริการนั้น จะถูกนำไปหมุนเวียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ ให้แก่ผู้ป่วยยากไร้ ได้มีอุปกรณ์การแพทย์และมาตรฐานการรักษาที่ดีขึ้น คลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ เริ่มเปิดบริการตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คลินิกตาโรงพยาบาลเสนา โทร ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า สอง สาม แปด ศูนย์ ต่อ สามหนึ่งสาม ท่านมาใช้บริการเท่ากับท่านได้ทำบุญ